สวัสดี ชาว YouTube ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบังออนม่วนชื่นนะจ้ะเห็นบ่ทุ่งหญ้าเขียวขจี สีเขียว ต้นไม้ก็เริ่มแดงๆ เดี๋ยวอีกจักหน่อยทุกอย่างก็สิเป็นสีขาวโพลนเบิดแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นอันที่ผู้ใดบ่รู้แต่ว่าเป็นร้านร้านหญ้าที่แบบว่าเพิ่นปลูกหญ้าแล้วเพิ่นก็ตัดนะ เห็นบ่อัน สีขาวๆทางคุณน่ะจ้ะ คือเป็นอัน คือเป็นหญ้าที่เพิ่นใช้รถแทรกเตอร์ตัดแล้วนี่เพิ่นก็เอาอันพลาสติกสีขาวห่อไว้ แล้วเอาเอาไว้ให้งัว ให้แพะให้แกะกินยามหน้าหนาวจ้ะ สัตว์ก็สิมีอันอาหารกินตลอดปี ตอนนี้เราก็อยู่ใต้ถนนนะจ๊ะเนี่ย เป็นเหมือนคล้ายๆทางม้าลายบ้านเราเนาะ แต่ว่าลอดลอดใต้ถนน เขาทำเป็นอุโมงค์เนาะ ก็เท่ดีอยู่เนาะ เป็นตะเงิดอยู่ อันนี้ก็เป็นหม่องจอดเรือของอันเมืองมอลเดจ้ะ ไหม เรือลำเล็กลำน้อยมีทุกขนาดทุกไซส์เลยจ้ะ เรือแต่ละลำก็ไม่ใช่ถูกๆเด้นี่ เป็นของคนอื่นหรอกจ้ะเพราะเป็นของบังออนเด้อพามาเบิ่งซื้อ <laughs> อย่าคิดว่าเป็นของบังออนได้อล่ะ อืมสิมีวาสนาได้ครอบครอง งามเลยจ้ะ เห็นบ่โอ้ย หม้องจอดนี่ก็เสียเด้อจ้ะเขาเพิ่นจ่ายเป็นหลายปีมั้ง บ่รู้กัน คิดว่านะ ไง นี่ที่มักพาลูกมาเล่นดูๆเนี่ยจ้ะ นอร์เวย์น่ะบ่ค่อยมีหาดทรายอีหลีเด้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหาดทรายแบบว่าผอมๆ <laughs> เอาไว้ให้เด็กน้อยเล่นจ้า สุดลูกหูลูกตา ตะเวนกำลังสิตกดิน สิไปหาเฮ็ดแนวกินแล้วหิวข้าวแล้วจ้ะ สวยงามไหม ต้นไม้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วจ้ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ไม่มีใบแล้วมีแต่มีแต่ก้าง มีแต่กิ่งกากซากแล้วจ้ะ จักรยานคู่ใจ อันมองนี่เตียงตั้งนี่เพิ่นก็เอามาคล้ายๆมันเป็นสวนสาธารณะจ้ะ ผู้ใดสิมาปิ้งมาย่างก็ได้ เป็นของส่วนรวม ทางอำเภอเพิ่นเฮ็ดไว้บริการประชาชน สุดลูกหูลูกตาก็มีอันหิมะ เทิงยอดภูพุ่นน่ะจ้ะเห็นบ่ อุ้ย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยังเขาว่านี่เด้แบบนั้นเลย อันทุ่นเหลืองๆนี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ว่าอัน ตรงนั้นน้ำ น้ำเลิกสุดแล้วจ้ะ ตอนนี้บังออน ม่วนชื่นกับขอลาไปก่อนนะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย happy